ไปต่อกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ไปดูในเรื่องของการจับกุมยาเสพติดกันบ้างค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พร้อมด้วยตำรวจภูธรภาค หก ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์แถลงผลการจับกุมและสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด ในห้วงระดมกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ค่ะ ที่สนามหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลน้ำริด อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าปลาค่ะ ได้จับกุมคดียาเสพติดหนึ่งราย ผู้ต้องหาสี่คน ยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น เม็ด เคตามีน ศูนย์จุดห้า กรัม โทรศัพท์มือถือจำนวน เจ็ด เครื่อง รถกระบะส่วนบุคคล ชนิดกระบะตอนเดียวยี่ห้ออีซูซุจำนวน สอง คันค่ะ ราคาทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ที่ประมาณกว่า หนึ่งล้านสี่แสน บาทเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้ต้องหา ผู้ต้องหาค่ะ ประกอบไปด้วยนายอภิลักษ์หรือเค อายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ นางสาววิภาหรือต่าย อายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นายสันติภาพหรือซีร็อก อายุ ยี่สิบ ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นางสาวพรสวรรค์หรือนาดา อายุ ยี่สิบ ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จับกุมได้บริเวณบนถนนสาธารณะ หน้าวัดประชาธรรมหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลจริม อำเภอท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันจำหน่ายโดยการมีไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน ยาบ้า กระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดการกระจายในกลุ่มประชาชน ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคง หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป โดยผู้ถูกจับค่ะรับทราบข้อกล่าวหา แล้วให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานั่นเองค่ะ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจสกัดกั้นยาเสพติดนางพญา ได้มีการแจ้งกับชุดปฏิบัติการว่าได้มีรถคันต้องสงสัยจำนวน สอง คัน เป็นรถกระบะสีขาวตู้ทึบยี่ห้ออุซูซุ อีซูซุนะคะ หมายเลขทะเบียน สี่ ทอผู้เฒ่า คอควาย สามแปดหนึ่งสาม และอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะสีแดง ตู้ทึบยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียน สาม คละคังหอหีบ สี่เก้าสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร ขับผ่านด่านตรวจนางพญาลงไปทางถนนสาธารณะตำบลจริม ขับตรงเข้ามาทางจุดสกัดกั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวแล้วก็เรียกให้รถยนต์กระบะดังกล่าวนั้นหยุด แล้วก็เลยพบชายหญิงรวม สี่ คนด้วยกันอยู่ในรถกระบะทั้งสองคันนะคะ ก็เลยได้เข้ามีการตรวจค้น โดยนายอภิรักษ์หรือว่าเคผู้ต้องหาเนี่ยรับว่าของกลางที่ตำรวจพบนั้นเป็นยาบ้าของตนเองจริง และได้ให้การเพิ่มเติมว่ายาบ้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบนั้น ตนได้ถูกจ้างวานให้ขับรถยนต์คันดังกล่าว ไปขนยาบ้ามาจากจังหวัดเชียงราย และจะนำส่งไปที่จังหวัดนนทบุรี โดยให้ค่าจ้างอยู่ที่ สองแสน บาท ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าปาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ